เพลินลืม อันนี้ก็หยอคัก จักสิหยอเฮ็ดอีหยังนี่แม่ หยอคักแท้ จะกินอะไรลูก ว้าย โน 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 อีแม่แฮงติดค้างอยู่เนี่ย อารมณ์ค้างนี่เห็นไหม <laughs> ทีนี้ เมื่อลาวเว้าแบบนั้นแล้ว ข้อยถามลาวไปแบบนั้นแล้ว ในใจข้อยบ่พี่น้อง ข้อยรู้สึกว่าลาวเนี่ย มีคนอื่น บ่แม่นข้อย รู้สึกว่าความห่างไกลระหว่างข้อยกับเพิ่น ลาวมีคนอื่น อันนี้คือความรู้สึกเด้ แต่ว่าข้อยบ่คันได้ฮู้นะ ตอนนี้ข้อยยังบ่คันได้ฮู้ว่ามีหรือบ่มีนะคะ ข้อยบ่ฮู้ Hey, go quiet, okay? Can't just keep crying, alright? Okay. บาดนี้ ข้อยนี่บ่ ข้อยเลยถามว่า ถามจริงๆ เธอมีใครหรือเปล่า ข้อยว่าจั่งซี้เลยเด้ ลาวเลยว่า ไม่มี เธอคุยกับใครอยู่หรือเปล่า เพิ่นเลยว่า มีคุยบ้างก็แค่คุย ข้อยเลยว่า โอเค ถ้าเจ้าคิดว่าการที่เจ้าจะมาโทษข้อย ว่าข้อยมีใจให้ผู้อื่น ทั้งๆ เจ้าก็ฮู้ว่าข้อยบ่มี อันนี้พี่น้อง เอาอีหลีเลย ข้อยบ่มีอีหลีนะคะ ข้อยบ่มีอีหลี ข้อยบ่มีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ข้อยเฮ็ดแต่งาน แล้วข้อยก็อยู่กับสิ่งที่วนเวียนไปมาหาสู่อยู่จั่งซี้ ข้อยเลยว่า ฉันไม่เคยนอกใจ และฉันก็ไม่คิด เวลา 3 ปีฉันกลับไปถึงไทย ฉันไปหาเธอก่อน ก่อนที่จะกลับบ้านไปหาแม่ฉันด้วยซ้ำไป ข้อยว่าจั่งซี้ ไปอยู่กับเธอ 1 อาทิตย์ แล้วตอนเนี้ย เธอมาหาฉันที่โตรอนโต เธอมีความรู้สึกว่าฉันไม่ใช่ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่ จริงๆ แล้วเธอคุยกับคนนั้น คุยกับคนนี้ เธอมีทางเลือก เธอมีตัวเลือก และเธอก็บอกว่าฉันเป็นคนมี แต่อีหลีแล้ว ลาวคุยกับคนอื่น แล้วก็มาสาดใส่ข้อย ข้อยเลยว่า ถ้าจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ต้องคบกันหรอก ข้อยว่า มันไกลด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่ง ฉันอยู่นี่ เธออยู่จีน เดี๋ยวเธอก็ไปไทย พี่น้อง อยู่จีนแล้วก็บินไปไทยทุก 3 เดือน ลาวไปเที่ยวไทยนะคะ ธรรมดานะคะ ลาวไปเที่ยวไทย 3 เดือน เออ นั่นล่ะ ทีนี้ข้อยเลยบอกลาวว่า ที่มาสาดเสียแบบเนี้ยบ่ต้องคบ ลาวก็เลย ไม่คบก็ไม่คบ ข้อยก็ว่า โอเค ทางไผทางมัน ข้อยว่าจั่งซี้ บ่ต้องติดต่อมาอีก ข้อยบ่อยากได้ยินข่าวอิหยังจากเจ้า ข้อยว่าจั่งซี้เด้อ <sighs> หายไปประมาณ พี่น้อง ลาวหายจากข้อยไปเลย บ่ส่งข้อความ บ่โทร บ่มีหยัง บ่หยังเลย ลาวหายไปประมาณ 3 เดือน 3 เดือนลาวหายจากชีวิตข้อยไปเลยวันเถาะ บ่มีการติดต่อหยัง ทีนี้ โอ้ย เศร้าเลย โอเค อะ ทีนี้ พอครบ 3 เดือน อีเมลดิ่งมา ไปเปิดเบิ่ง บักยาวเลย ฉันรักเธอ ฉันทุ่มเท ฉันรอ แต่เธอก็ไม่เคยให้คำตอบว่า เธอจะกลับมาอยู่ไทยไหม หรือว่าเธอจะมาอยู่จีนกับฉันไหม เธออยู่แคนาดา เธอไม่มีคำไหนที่เธอบอกว่าเธอจะอยู่กับฉัน ไม่มีคำไหนที่เธอบอกว่าเธอรักฉัน หรือว่าเธอไม่แสดงให้ฉันเห็นว่าเธออยากจะใช้ชีวิตกับฉัน ข้อยเลยว่า งานฉันก็ยังไม่ลงตัว กว่าฉันจะมาอยู่ที่นี่ได้ กว่าจะมาที่นี่ได้ ใช้เวลานานแค่ไหน ต้องใช้อะไรบ้างกว่าฉันจะฝ่าฟันมาถึงจุดนี้ได้ ข้อยว่า ข้อยล้ม ข้อยเว้าให้ลาวฟังเรื่องข้อยเสียเงินหลายปานใดแม่นบ่พี่น้อง ลาวก็รับรู้ แล้วเป็นหยังจึงคิดว่าข้อยน่ะมีใจให้ผู้อื่น แล้วเป็นหยังจึงคิดว่า ข้อยบ่ได้สนใจ ข้อยอาจสิบ่ได้สนใจแม่นอยู่ แต่ว่าเพราะว่าข้อยบอกเลยว่าข้อยอยากมีอนาคต อยากเจริญก้าวหน้า อันนี้ความจริงมาก ลาวก็ฮู้อยู่แล้ว แล้วลาวมาโทษข้อย บาดนี้ลาวเลยว่า ฉันอยากให้เธอมาหาฉันที่จีน ข้อยเลยว่า เธอหายไป 3 เดือน ตอนนี้เธออยากจะให้ฉันไปที่จีน ฉันอยากคุยกับเธอ เอาแบบเป็นเรื่องเป็นราว ฉันให้เวลาเธอ 6 เดือน ภายใน 6 เดือนเนี้ย เธอต้องเลือกวันมา ถ้าเธอไม่มาก็แสดงว่าเราจบกันแบบเด็ดขาด คือเธอต้องมา ข้อยก็แบบว่า no more, no more, too much, too much already, okay, no more. บาดนี้ข้อยเลย พี่น้อง มีทางเลือกอยู่สองทาง หนึ่ง ข้อยก็จะจบกับลาว กับสิไปต่อ ถึงสิเลือกไปต่อหรือถึงสิเลือกว่าจะจบ ข้อยก็จะไปเจอหน้าลาว แล้วก็จะบอกลาวว่าจบหรือบ่จบ อันนี้ข้อยเตรียมใจไว้มากนะคะ ข้อยไปเลย หลังจากลาวเว้านั่น หลังจากลาวบอกข้อยแบบว่าข้อยมีเวลาแค่ 6 เดือน จะต้องไปหาลาวที่จีน ข้อยกลับมาเคลียร์งานอยู่นี่ เริ่มหาเงิน เพราะว่าช่วงนั้นจากข้อยกลับไปประเทศไทย จากการสูญเสียหลายๆ แล้วนะ ข้อยกลับมาข้อยต้องเฮ็ดงาน ข้อยต้องเร่งหาเงิน ข้อยไปพยายามที่จะประหยัดเงิน เศรษฐกิจมันก็เข้าข้างข้อยอีก มันก็กลับมาดี ข้อยก็ได้เฮ็ดงานกับแฟนเก่าข้อย สำหรับข้อยกับแฟนเก่าก็คือเก่าค่ะ ไปมาหาสู่ ก็อยู่คนละชั้น เพิ่นอยู่ชั้น 5 ข้อยอยู่ชั้น 8 จั่งซี้นะคะ อยู่ตึกเดียวกัน ก็ไปมาหาสู่เว้ากัน แล้วเพิ่นนะคะ แฟนเก่าข้อยก็ฮู้ว่าสถานะข้อยตอนเนี้ยกับผู้ชายคนเนี้ยเป็นจั่งใด ลาวสิฮู้หมดซุอย่างนะคะ ผู้แฟนเก่าข้อยก็สิฮู้เรื่อง แล้วก็ผู้ชายคนเนี้ยที่อยู่ไทยเนี่ย ลาวก็ฮู้เรื่อง เพราะฉะนั้นแล้วบ่ได้ปิดบังอิหยังนะคะ แฟนเก่าข้อยที่อยู่แคนาดาเนี่ย ลาวบอกว่า เธอก็ไปคุยไปเคลียร์ให้มันเรียบร้อยให้มันจบ เลือกเอาสักทาง จะเอาอะไรก็เอา ถ้าเธอจะทิ้งสถานะที่จะเป็นคนแคนาดา เธอก็ไป แต่ถ้าเธอจะเลือกอยู่กับเขา เธอก็ไป แต่ถ้าเธอจะเลือกอยู่ที่นี่ เธอต้องเลือกให้มันมั่นคงเพื่ออนาคตของตัวเอง ลาวก็เว้าถืก ข้อยก็เชื่อลาว บาดนี้ ข้อยจองตั๋วไปจีนเรียบร้อยแล้ว ข้อยไปจีน พี่น้อง ข้อยไปเห็นลาวเที่ยวนี้ เที่ยวนี้ข้อยบินไป ข้อยบินไปลงสนามบินจากนี่ แล้วก็บินจากนี่แล้วก็ไปฮ่องกง นั่งเครื่องบินจากฮ่องกงไปนะคะ บ่แม่น อย่าฟ้าว ข้อยเว้าผิด ข้อยจากนี่ข้อยไปไทย ข้อยนั่งเครื่องบินจากไทยไปหาลาวนะคะ No cake ข้อยนั่งเครื่องบินจากไทยไปหาลาว พอที่นี่แล้ว เห็นลาว โอ้โห เปลี่ยนไปคัก หุ่นดี หล่อ ดูดีมาก คือจากคนที่อ้วนที่ข้อยเห็นเที่ยวนั้น มาเที่ยวนี้ลาวดูแลเจ้าของดูดี ลาวฮู้ว่าข้อยเป็นคนมักผู้ชายดูดี ลาวแต่งตัวดี หุ่นดี ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด ข้อยเห็นลาว ข้อยแบบ ลงจากสนามบินน่ะ ข้อยจำลาวบ่ได้เนี่ยพี่น้อง ข้อยแบบ <gasps> คือคนเก่ากลับมาแล้ว ข้อยแบบ ว้าว ข้อยก็เอาอีกเด้บาดนี้ ก็คือกับข้อยแบบ Oh my God, you look so amazing, you look so amazing, you look wow, so sexy ข้อยเว้าจั่งซี้ ข้อยสิมักเว้าจั่งซี้เนาะ sexy ข้อยสิเว้าจั่งซี้ แล้วแบบลาวก็ยิ้ม ยิ้มแย่ๆ แล้วก็ว่า ฉันรู้ว่าเธอชอบ ข้อยเลยบอก เธอลดน้ำหนัก เอาง่ายๆเลยเด้อ สมมุติว่าลาวหนักจัก 250 โล ข้อยเว้าโพด ลาวก็อ้วนน่ะ ลาวก็อ้วนน่ะ จากตอนเนี้ยลาวจะเหลือประมาณ 100 กิโลอะพี่น้อง คือหุ่นดีคือเก่าเลย แบบล่ำคือเก่า กลับมาแบบหล่ออะ เอาจั่งซั้นเลย ทีนี้ลาวก็เลยว่า ขอบคุณมากนะที่อุตส่าห์สละเวลามาหาฉัน ครั้งนี้ฉันจะคุยกับเธอ แล้วก็มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับเราสองคน เราต้องเคลียร์ เราต้องคุยกันให้รู้เรื่อง ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ ทุกเรื่องมันต้องจบ ต้องให้รู้เรื่อง ข้อยเลยว่า ได้ เพิ่นว่าเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อน แล้วเราค่อยเข้าบ้าน ทีนี้ลาวพาข้อยไปกินอาหารจีน พี่น้องเอ้ย ไปร้านอาหารจีน สั่งอาหารจีนมาให้ข้อย ข้อยบ่ฮู้ว่าข้อยกินอิหยังดอก ข้อยท้องเสีย ข้อยท้องเสียเบิดคืน กินแล้วกลับไปถึงบ้านประมาณ 3 ชั่วโมง แล่นเข้าห้องน้ำแบบบักร้อยรอบ ข้อยได้นั่งในห้องน้ำ ข้อยอ้วกแตก ข้อยบ่ฮู้ว่าข้อยกินอิหยังลงไป เกือบตายเที่ยวนะ